สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มีไอเดียในการทำธุรกิจมาฝากเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนนะคะ สวนตรงนี้จะเป็นแปลงปลูกผักนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ให้เช่า ประเทศเกาหลีก็จะใช้แบบนี้นะคะ ก็คือแบบเนี้ยเขาจะเรียกว่า주말농장 주말농장 농장ก็คือการทำพวกสวนพวกอะไรนี่เองนะคะ ส่วน주말ก็แปลว่าเป็นเสาร์อาทิตย์สุดสัปดาห์นั่นเองนะคะ เนื่องจากประเทศเกาหลีมีพื้นที่น้อยใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาที่คนที่ก็อยู่ในเมืองอยู่ในส่วนใหญ่บ้านที่เกาหลีอยู่นะคะ จะเป็นอพาร์ตเมนต์ใช่ไหม แล้วคนที่เขาอยากจะปลูกผักปลูกอะไรกินแบบเนี้ย ไม่มีพื้นที่ ก็จะต้องไปหาที่ที่เขาให้เช่าแบบนี้นะคะ ส่วนในการทำ주말농장หรือว่าการทำสวนที่แบบเช่าหรือเป็นทำแบบว่าเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ จริง ๆ ชื่อมัน주말농장ก็จริง แต่ว่าเรามีเวลาว่างตอนไหนเราก็มาทำได้ มันก็จะได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะหนึ่งเลยสำหรับคนที่อยากปลูกผัก แต่ว่าไม่มีพื้นที่ใช่ไหมคะเพราะว่าส่วนบ้านอยู่เป็นตึกเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเขาก็มาเช่าเพื่อปลูกผักกินนะคะสองนะคะ บางคนเขาก็พาเด็กๆพาลูกๆนะคะ มาทำสวนมาพักผ่อนเวลาเสาร์อาทิตย์นะคะ เพื่อไม่ให้เด็กติดเกม ไม่ให้เด็กอยู่กับทีวี หรือว่าอยู่กับมือถือจนเกินไปเขาก็จะพาเด็กๆมาอยู่กับสวนมาอยู่กับธรรมชาติ ซึ่งเด็กๆเขาก็ชอบนะคะ เวลาที่เขาได้มาปลูกผักเอง ได้มาอยู่กับดินได้มาอยู่กับธรรมชาตินี้เด็กๆเขาก็มีความสุข สามเลยก็คือสำหรับคนที่คลายเครียดนะคะ คนที่อยากคลายเครียดก็คือเวลาที่เขาทำงานเขาก็อยู่แต่ในเมืองใช่ไหมคะอยู่แต่ในตึกในแบบเนี้ยแล้วเวลาที่วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็อยากจะไปพักผ่อนไปคลายเครียดด้วยการมาปลูกผักมาอยู่กับธรรมชาติอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะได้ฮีลลิ่งได้คลายเครียดไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ การทำสวน주말농장หรือว่าสวนเสาร์อาทิตย์ที่เขาเรียกเนี่ยก็คือมันก็จะได้ประโยชน์หลายอย่างเลย การเช่าแบบนี้นะคะ ก็จะให้เช่าเป็นระยะ1ปีปีต่อปีแบบนี้นะคะ แล้วแต่สถานที่ว่าราคาจะเท่าไหร่นะคะ อยู่ที่เจ้าของเขาจะตั้งเอง ส่วนแปลงตัวนี้นะคะ เขาก็เนี่ยสองแปลงแบบนี้นะคะ ปีละ100,000วอนค่ะ100,000วอนก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะก็ประมาณตีสักประมาณ100กว่าแปลงเนาะเขายังทำไม่เสร็จดีนะคะ ก็น่าจะประมาณสัก100เราตีเป็น100แล้วกัน ก็คูณไป100,000ก็ได้ประมาณ10ล้านนะคะ10ล้านวอน ทีนี้10ล้านวอนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 250,000นะคะ 250,000กว่าๆนะคะ ก็1ปีดีกว่าทิ้งพื้นที่ไว้เปล่าๆนะคะ ก็ได้เงินกินไปประมาณ 250,000ต่อปีนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนตัวนี้เป็นสถานที่ว่างนะคะยังไม่มีอะไรเลยแล้วเขาก็เพิ่งเปิดให้มาเช่าแบบนี้ ก็เป็นไอเดียในการทำธุรกิจนะคะสำหรับคนที่มีพื้นที่ที่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมล่ะเราก็ไปดัดแปลงให้มันดีๆ คือเวลาที่เขาจะให้เช่าเนี่ย คุณต้องมาทำเป็นแปลงสวยๆให้เขา แล้วก็ปัก หมายเลขให้เขาแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีน้ำให้เห็นถังน้ำสีน้ำเงินไหมคะนั่นนะคือถังน้ำคนที่เขาเช่าตรงนี้เขาก็ไม่ต้องเอาอะไรมาเลย นอกจากพืชผักที่เขาจะปลูกเองนะคะเขาก็ต้องเอามา ส่วนน้ำก็มีให้ตลอดนะคะเราก็มาเอาน้ำตัวนี้มารดได้ตลอดเลย แล้วก็ปุ๋ยค่ะเขาก็จะมีให้ฟรีนะคะฟรีปุ๋ยแล้วก็น้ำค่ะ แล้วก็อาจจะมีการสอนสำหรับคนที่ปลูกพืชปลูกผักไม่เป็นนะคะเขาก็จะมีการมาสอนให้ช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะเขาก็จะมาสอนวิธีการปลูกพืชผักแต่ละอันแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่าความกว้างของไอ้สองแปลงนี้ประมาณกี่ก้าวนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ความยาวแบบนี้นะคะ ประมาณ19แล้วก็ความกว้างแบบนี้ก็ประมาณ1 9 2 9ประมาณ2 9เองนะคะ เป็น2แปลงแบบนี้ จากความยาว19แล้วก็ความกว้าง2 9แบบนี้นะคะ ต่อปีก็คือ100,000 วอนก็คือ 2,000 กว่าบาทเนาะแล้วก็สถานที่การเช่านี้นะคะ ราคาจะไม่เหมือนกันทุกที่นะคะ แล้วแต่สถานที่ว่าเจ้าของน่ะเขาจะคิดค่าเช่าแบบไหน ส่วนตรงนี้ที่ติดถนนตรงนี้มันเป็นติดถนนใหญ่เลยนะคะ ติดถนนใหญ่ที่เป็นเข้ามาในซอย แล้วก็สามารถเดินเข้ามาได้เลย มันถึงได้ยินเสียงรถนะคะ มันก็สะดวกสำหรับคนที่เอารถมา แล้วก็เอามาเข้ามาจอดได้เลย ตรงนี้เขาเพิ่งเปิดเนาะเขาก็มันก็ยังมีคนเช่ายังไม่หมดนะคะ เพราะเขาเพิ่งเปิดเขาเพิ่งทำเนาะเดี๋ยวก็จะพามาดูพามาชมนะคะว่าใครปลูกอะไรมั่ง ส่วนผักตรงนี้นะคะแปลงตรงนี้คือเขาเช่าไปแล้วเขาปลูกกันแล้วนะคะ เนี่ยเขาก็จะปลูกเป็นแบบว่า แล้วแต่เลยใครอยากปลูกอะไรเนาะ นี่นะคะ ก็คือคนที่เขาเช่าแล้วเขาจะปลูกเนี่ยตามใจเลย ก็จะมีประมาณนี้ บางคนก็ปลูก ต้นหอมอย่างนี้นะคะ บางคนก็ไปซื้อที่เป็นแบบว่าเขาเป็นแบบต้นกล้าอยู่แล้วอ่ะเขาก็เอามาปลูกแบบนี้ได้เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกนี้นะคะ แบบนี้ ก็จะมีพวกผักอะไรมั่งอันนี้คือน่าจะเป็นซุกกัดอันนี้ก็จะเป็นพวกผัก ต่างๆของเขาเนาะ ผักเกาหลีนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็คนเกาหลีเนาะเขาก็จะกินแต่ผักที่เขาปลูกของเขาเนาะ อันนี้ก็คือต้นอะไรไม่รู้ นี่จะเป็นมะเขือเกาหลีนะคะ สีม่วงอะมะเขือสีม่วงที่เป็นยาวๆนะคะ อันนั้นก็น่าจะเป็นมะเขือเทศ นี่เป็นตอนนั้นก็จะน่าจะเป็นต้นพริก จุ่มก็จิ้มไปแบบนี้นะคะ สองแปลงสองแปลงแบบนี้ อันนี้เขาก็จะเป็นปลูกแบบว่า ผักสลัด ในหนึ่งแปลงเขาก็จะปลูกแบบว่าผักหลายอย่างกันรวมๆกันไป เพราะว่า มันสองแปลงเองไง ก็ปลูกรวมๆกันไปเนาะอยากกินผักอะไรเราก็เอามาปลูกกัน แบบนี้นะคะ ส่วนน้ำเขาก็จะมีเป็นแท้งน้ำแบบนี้ไว้ให้เลย แล้วก็มีที่รดน้ำนะคะ เอาไว้ให้ แล้วก็สามารถมาแล้วก็เปิดน้ำเอาไปรดได้เลยนะคะ ไม่ต้องถือน้ำมาเองจากบ้าน ส่วนเราวันนี้จะปลูกผักบุ้งกันค่ะ ซื้อเป็นเม็ดมา ก็สองแถวนี้ แถวนี้ก็จะเป็นผักบุ้งทั้งแถว แถวนี้ก็จะเป็นพวกผักชีแล้วก็คะน้านะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะมีเบอร์ให้ มีหมายเลขให้นะคะ แต่ละที่แต่ละรวงเนาะ 와, 녹색.
뭐야?
치가 녹색이야.
어, 그러네.
당근 치나 처음 봐.
너무 많이 뿌린 거 아니야, 한 번에?
그래.
이거 너무 많이 뿌렸는데. 나도 한 요 정도씩 뿌렸어, 한 군데.
빼면 되지. อันนี้ก็จะเป็นทังกึนนะคะ ก็คือแครอทเนาะ แครอทสีม่วงค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะคะ ผักสลัดสองแบบ มันก็จะเป็นอย่างนี้ มองเห็นไหมเอ่ย ตันตันผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าคงชิมแช่ คงชิมแช่นะคะมาจะกลับหัวเนาะ อันนี้เราจะปลูกผักบุ้งเนาะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ทำสวนของเกาหลีนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ นี่เขาเรียกโคมี แบบนี้นะคะ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ตักขุดแบบนี้ เม็ดผักบุ้ง อุ้ยเม็ดผักบุ้งสวยมากเลยอ่ะเป็นสีชมพูเพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยเห็นเม็ดผักบุ้งเป็นสีชมพูสวยจังเดี๋ยวนี้นะคะ 오빠 콩심채시 예쁘다. 핑크색.
어, 그러네.
나도 처음 봐.
보라색인데.
아니. แล้วก็จะปลูกผักชี ผักชีภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าโคซู ผักชี ต่อไปจะปลูกผักคะน้านะคะ ผักคะน้าเขาเรียกเคลเคล เม็ดผักคะน้าเป็นสีนี้เหรอคะเพิ่งเคยเห็นเนาะมันเป็นสี ฟ้าฟ้าเข้มๆอ่ะ สวยมากเลยแบบนี้นะคะ
지금 여기 아직 못한 거? 씨 모자라.
씨 못 자라. 근데 나중에 씨가 크면
또 옮겨야지.
그러니까 여기 그냥 놔둘까?
놔두자, 이렇게.
응. 근데 여기는 고구마랑 뭐 할까?
그럼 지금 일단은 우리 해놓은 데는 여기는
없어.
아, 여기 없는 거고 지금 여기는 여기까지 했네.
การถอนหญ้าแบบนี้นะคะหญ้าที่ไม่เอาอ่ะที่เราไม่ได้ปลูกเนาะเขาเรียกว่าฉับโช ฉับโชนะคะแล้วก็การถอนก็คือโบบะ ฉับโชโบบะหรือฉับโชเชโก ฉับโชเชโกเชโกก็คือการเอาออกนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังฉับโชโบบะอยู่ <laughs> ตรงนี้จริงๆมันเป็นพื้นที่ที่มันติดว่างอ่ะก็คือสำหรับนั่งอะค่ะแต่ว่าก็ถอนออกเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพอมันใหญ่มันหญ้ามันโตขึ้นตรงนี้มันจะนั่งลำบาก ก็เลยถอนออกนะคะฉับโชชิโกจุง ตรงนี้หญ้ามันเป็นหญ้าก้อนใหญ่เนาะมัน ต้องใช้จอบนะคะอันนี้คือจอบเกาหลี เลฮายังโก มินดุเลฮายังโก เอ็นี่เรียกว่าดอกมินดุแลนะคะปกติมันจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมสีขาวหาดูยากนะเนี่ย มินดุแลสีขาว มันกินได้นะคะคนเกาหลีเขาก็กินนะเขาก็กินใบมันนะ จริงดอกเขาก็กินได้แหละแต่เขาก็กินใบเนาะส่วนใหญ่ ก็เอาไปทำเป็นยำอ่ะ หรือเอาไปทอดก็แล้วแต่ อ่ะมินดุแลสีขาวเนาะสวย แต่ก็ต้องถอนออกนะคะ ก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะซื้อกาแฟมากินพอดีตรงนี้มันอยู่ใกล้ร้านกาแฟอ่ะข้อดีนะคะตัวนี้คืออยู่ใกล้ร้านกาแฟแล้วก็มี ห้องน้ำสะดวกให้นะคะส่วนห้องน้ำไม่ใช่ของเจ้าของพื้นที่เขานะแต่เป็นห้องน้ำของสถานที่อื่นอ่ะมันจะมีร้านกาแฟ แล้วก็มีซาวน่าอะไรพวกนี้นะคะอยู่ใกล้ๆแล้วก็สามารถไปใช้บริการตรงนั้นได้ห้องน้ำเนาะห้องน้ำก็สำคัญเนาะ ก็ตอนนี้ปลูกเสร็จละนั่งกินกาแฟแป๊บ ชื่นใจ กินกาแฟเย็น ค่ะก็ปลูกเสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะคะในการทำธุรกิจใครที่มีพื้นที่ว่างๆทิ้งไว้นะคะก็ลองไปดัดแปลงทำแบบนี้ดูก็ดีนะคะ